หนึ่งขวบสองเดือน อ๋อฮะ พี่ปักเกอร์ไปไหนแล้วนั่นไงเก่งจังเลยตบมือได้ตัวเองหน่อยตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ไปแล้วครับ
มาหัดซ้อมว่ายน้ำพรุ่งนี้เรียนว่ายน้ำแล้ว
เอาเอาเอารับด้วยนะครับมาแล้วมาแล้วทันไหมทันไหม เฮ้ย อันนะอันนะ พอเขามารับก็หนี เติบมือแปะอันนั้นนั่นนั่นนั่นนะ อาจ๊ะอันน่ะ พี่ปาร์คไปแล้วนั่น ถอยลงมีถอยลง อันนะอันนะ อันนะมันลึกนั่นน่ะตกแล้วนะตกแล้วนะวลิศ
กินน้ำ
ทำไมกล้า ฮะวลิศ เป็นสระว่ายน้ำที่สวยมากเลย บรรยากาศดี อยู่ที่โรงแรมไอคามที่ชะอำนะครับ
พอแล้วเลิกถ่ายแล้ว ดูลูก